ทีนี้คนเราเนี่ยไม่เข้าใจไง น่าเสียดายนะพูดถึงว่า <coughs> ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยโอ้โห ถ้าเรียน ได้เนี่ยมันมี ความรู้พิเศษมากมหาศาลเลยนะพูดถึงเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ อาชีพไหนที่หลวงพ่อไม่มีเนี่ยไม่มีหรอกฮะ โพธิสัตว์ลองคิดดูโพธิสัตว์ที่เต็มอ่ะ ท่านเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเรานี่แหละ ตอนที่หลวงตาเจอทั้งครั้งแรกท่านบอกชี้หน้าข้าก็เองก็เกิดเกิดตายตายเหมือนกันเท่ากันระยะเวลาของอายุก็เท่ากัน แต่การกระทำนี่เสียแต่ว่าแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยการบันทึกเนี่ยไม่เท่ากันท่านบอก เองก็ หลงไปนะเองหลงรูปกลิ่นเสียงไปเองก็หลงทุกข์ไป ติดสุขติดสุขไปเองไม่ทำ ทีนี้ไม่ทำมันก็ไม่ชิน เหมือนเรามาสวดมนต์นี่แหละมาสวด พอสวดพอจะดีๆนะเอากูก็ไปเล่นโทรศัพท์แล้วกูไปคุยกันแล้ว สายใหญ่เปลี่ยนแล้วคลื่นเปลี่ยนแล้ว เรียนไม่จบแล้ว เรียนก็ได้มั่งไม่ได้มั่งละ ถ้าท่านทำจริงๆนะเนี่ย กินนอนสวดมนต์นี่แหละ มันจะเข้าใจได้ดีมากเลยฮะ แค่เรานอนฟังเสียงสวด น้อมเข้าไปเนี่ยฮะ มันก็จะคิดออกว่า ชีวิตจะเอายังไง ชีวิตเราเนี่ย ไหนๆก็จะมาอธิษฐานนะ ให้โพธิสัตว์ท่านช่วยเราแล้ว <laughs> นอนก็ให้ นึกถึงบทสวดเพราะเขาเปิดทั้งคืนไง เนี่ยมานอนตรงนี้ไงกินเกือกแถวนี้ก็ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอก <laughs> ถ้าไม่กลัวนะ ถ้าไม่กลัวนะบางคนสัมผัสได้เนี่ยขึ้นมาแล้วก็กลัว <laughs> เพราะ วิญญาณเขาเข้าออกออก ทั้งคนทั้งวิญญาณเข้าออกออก มันก็เลยกลัวบางคนกลัว ที่จริงไม่ต้องกลัวหรอกครับ ในโลกวิญญาณเนี่ย เป็นโลกที่จะช่วยเราได้กว่าโลกมนุษย์นะฮะ บอกก่อนนะฮะ นี่เรื่องจริงนะฮะ ผัวเมียนะผัวเมียถ้ามีปัญหาอะไรนะ ไม่ผัวกับเมียนะวิ่งก่อนนะ ถ้าโดนโจรโดนอะไรนี่นะถ้าโดนอะไร ใครจะช่วยใครไม่มีหรอกแต่วิญญาณเขาไม่ไปเขาบอก เขาเป็นวิญญาณนะเขามีความสุขจากเราเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขถามว่าเขาจะหนีจากเราไหมไม่หนีเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราคบกับโลกวิญญาณคือการสวดมนต์บ่อยๆนะนั่นเราจะเป็นผู้ที่มีประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์กับโลกวิญญาณ <coughs> ซึ่งในโลกเนี้ย ยุคนี้นะ คนตายก่อนกำหนดเพิ่มขึ้น ทุกวินาทีด้วยเพราะอะไรอ่ะ โรคระบาดนะ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจใช่ไหมล่ะโรคอุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัยธรรมชาติ <laughs> โลกมนุษย์ฆ่ากันเองเห็นไหมฆ่ากันทุกวันนะ นี่คือพระพุทธเจ้าปัญญาธิกะ ท่านตรัสรู้มนุษย์ก็ยังฆ่ากันเลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้มนุษย์ก็ฆ่ากันอยู่นะ <laughs> จบศาสนาท่าน มันยิ่งฆ่ากันหนักละ ไปเบรกอีกทีกันโน่น เลยกันยุคไปหน่อย คนอายุยืนขึ้นยืนขึ้นเนี่ยไม่มีแล้วตอนเนี้ย เข้า ถึงยุคพระศรีละ ยุคพระศรีไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่เหมือนยุคนี้นะ ยุคพระศรีคือยุคที่มีสองโลก คือโลกเกิดกับโลกตาย ไม่มีการทำมาหากินนะฮะ ดินแดนเหมือนทิพย์เลยแต่ในโลกนี้ ใช้เวลานาน กว่าจะอายุน้อยลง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 เอามาฆ่ากันอีกแล้ว <laughs> เริ่มเสื่อมละ นี่แหละเรียกว่าเจริญแล้วเสื่อมของโลก ถ้าเราไม่ฝึกไว้เนี่ยเอา เราเกิดไปเกิดใน ยุคที่มันเสื่อมตายแล้วกูตกภูมิแน่นอนเลย นี่ท่านโชคดีนะท่านมาเนี่ย ถือว่าท่านโชคดีฮะฝึกให้จริงๆจังๆนะ เช้าก็อธิษฐานดิ วันนี้จะอารมณ์ดีอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับ โพธิสัตว์ทุกองค์อ่ะช่วยเหลือหน่อย <laughs> อธิษฐานอะไรให้ได้ในสิ่งที่อธิษฐานนั่นแหละ อธิษฐานทุกวันสวดมนต์และอธิษฐานทุกวันอธิษฐานทุกครั้ง ที่สวด ถ้ามาที่นี่แล้ว โอ้ถ้าไม่เอาโชคไปไม่เอา พลังงานไปเนี่ย เสียดายนะฮะพูดถึง ไหนๆก็มาระยะเวลา สั้นๆบางคนเนี่ย ก็ทุบโทรศัพท์ทิ้งก่อนนะ ขึ้นมาก็ทุบไปก่อนเลย ไม่ต้องใช้หรอก กลับไปแล้วก็ซื้อใหม่เพราะมีโชคแล้วเนี่ยซื้อใหม่เครื่องใหม่อะเครื่องเก่ามันเก่าแล้วล่ะ <laughs> ทุบยังล่ะ มีใครกล้าทุบไหมล่ะ <laughs> เอาจริงๆแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องเล่นแล้ว ท่านรู้แล้วอย่าเล่นสักกี่เครื่องก็ได้ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้หยุดก่อน อธิษฐานทุกวันเช้า ส่งอารมณ์ ไม่ดีคลื่นที่ดีเวลาสวดดึงคลื่นที่ดีในโลกนี้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรนั่นแหละ เรื่องเรานี่แหละที่มันเกี่ยวกันนี่แหละ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร <laughs> จะเป็นผู้มีพระคุณจะเป็นใครก็ได้ที่ช่วยเราได้เนี่ย ก็แผ่เป็นสวดมันก็แผ่เป็นตอนสวดนี่แหละ แผ่ตรงที่ทำงานที่บ้านที่ไหนก็ไหนก็แผ่ไป ทำตลอดเวลาที่อยู่ ลองกลับไปดิเอา ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนดีขึ้นแน่นอนนะประมาณนี้ บางคน กล่าวว่าจะอยู่ตลอดชีวิต มาฝึกใหม่ๆก็ดีหรอกฮะ ก็ขยันดี สัมผัสโน้นสัมผัสนี้ได้ดี พอนานๆเข้าเอาเริ่มเป็นทางโลกละ เริ่มไป เล่นโน่นเล่นนี่เริ่มไปพูดคุยกัน คือเรียนไม่ติดต่อ เหมือนเราสวดเนี่ยแหละ สวดเสร็จแล้วเลิกสวดกูไม่ติดต่อแล้วกูก็ไปคุยกันมันติดต่อโทรศัพท์มันทางโลกแล้ว คลื่นมันหายไปแล้วเรียนไม่ได้แล้ว กำลังจะคุยกับหลวงพ่อมันเอ้าลืมไปแล้ว พอจะมาคุยเอ้า หลวงพ่อหายแล้วหลวงพ่อไม่หายไปไหนเราน่ะหาย อารมณ์เราเปลี่ยน ท่านก็เลยหายไง ถ้าอารมณ์เบาๆสบายๆท่านไม่หายไปไหน ท่านยังอยู่กับเรา เข้าใจไหม เนี่ยง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรหรอก บางคน มาแล้ว ต้องให้ได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยอ่ะพูดถึง ถ้าคนจะอยู่นานๆเข้าเนี่ย ต้องเรียนให้รู้ไปเรื่อยๆอ่ะ ต้องเจริญศรัทธาให้เข้าไปเรื่อยๆอ่ะ เรียนธรรมะ มันไม่ต่างอะไรกับเรียนโลกหรอกไม่ต่างอะไร เรียนโลกถ้าหยุดเรียนก็เรียนไม่จบอยู่ดีอ่ะ เรียนธรรมะเนี่ยถ้าคลื่นมันหายก็เรียนไม่จบอยู่ดีอ่ะ มันยากตรงไหนอ่ะ เณรยากไหม อ้าวเณรบอกไม่ยาก โอ้โหสุดยอดเลยเณรไม่ยาก